สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้เราก็จะเอาพี่ป๋องไปต้อนรับแขกนะครับผม กับพี่เอกสิทธิ์นะครับผม ก็เป็นเวลาห้าโมงถึงหกโมงนะครับผม ไปไปกัน มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมต้องถ่ายนะตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายนะผม นี่ ดูครับ ลิงมาเกาะ ลิงมาเกาะนะครับผม คอนเทนต์อุ่นกลัวหมาเลย
<laughs> เนี่ยครับ
หมากับช้างกลัวอะไร
<laughs>
ไหนมาดิ
อบอุ่นกลัวหมานะครับไม่ยอมลงเลยนะครับนี่ <laughs> เดี๋ยวพี่ป๋องจัดการให้นะครับนี่
มาปองมา ขี่ช้างไหม
ยังไงถ้าปาไม่ขี่ด้วย
มันจะขึ้นยังไง
อบอุ่นกลัวหมานะครับ
น้ำเทามา
อบอุ่นกลัวหมานะครับนี่ เราดูนะครับ
อุ่นกลัวหมาหมีขึ้นช้าง
<laughs>
ขึ้นไหม ขึ้นงาไปเลยนั่งงาไปเลยไหม
ไม่
จะนั่งนั่งไปนั่งเลยไปดูให้
ไม่
กลัวเลย
อบอุ่นเราไปเองครับเราไปกลัวหมานะครับ
กลัวป้ากลัวไปป้า
<laughs> กลัวหมามากกว่าช้างนะครับอบอุ่น
มา
นี่
โอ้โหเหนียวหนึบเลย
ก็พี่ป๋องก็เดินยืนเดินคุมนะครับ
เกาะมันลิงเลย
ป้าเนี่ยหนึ่งนั่งแหละ
ป๋องก็เดินคุมหลังให้นะครับนี่
ถ้าป้าไม่
มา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 
นี่นี่ดู
ถ้าป้าไม่ขี่ด้วยหนูก็ไม่
ปลากินได้ปลาอุ้มหมูไงไหว
นี่
อุ้มหนูกินไงได้
แวะกินหญ้านะครับนี่ อุ่นก็ไม่ลงนะครับดู กลัวหมานะครับ
มานี่ดิหมา
<laughs> ไม่ลงจริงนะครับเกาะเหมือนลิงเลยนะครับดู ยิ่งกว่าปิงนะครับดูครับดูครับควานเอกไม่ได้จับนะครับดูนกอุ่นกอดคอไว้เลย
มามามา
ป่องพุงก็เริ่มกลางนะครับตอนนี้
เออ
หูตึงนะครับหูตึงแล้ว ดูปุ่น <laughs> ปุ่น
มาปะมา พ่นน้ำลายใส่หนูเหรอ เอ๊ะพระ
เนี่ยเนี่ยจะไปจิกจะไปจิกอ้อยจะไปจิกมันนะครับต้นมันครับพี่ป๋อง
ขี่ไหม
ดูดูดูเก็บมะม่วงเก็บมะม่วง
มามามากินมะม่วง
บอกว่าขอจัก
ทานมะม่วง คนจะไฟตกเลยวะ อ๋อมันจะตก
นี่
ขึ้นขี่ไหม
ก็จะพาพี่ปองไปอาบน้ำครับก็ไปอาบน้ำไปต้อนรับแขกนะครับ บุญ
คุณไปรอที่เต็นท์นะ ตาทำไปล้าง
ตั้งหลังหนูไม่ใช่
ก็ไปรอแป๊บหนึ่งตาล้างแป๊บเดียว
ป้านางเอาไป
นั่งรถนี้รอไหม
นี่ดู
มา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 
ชิวมากนะแม่แม่
นั้นหนูจะขี่
เฮ้ย
ชิวชิวชิว
ฮะ
บุญนี่เกาะไม่ไม่ปล่อยเลยครับแม่แม่
ขี่อะไรนะ
เกาะพ่อไม่ปล่อยเลยนะครับดูดูดู
นั่งงานนั่งงานนั่งงานนั่งไหม
ไม่ยอมลง จะจะจะให้ขี่งานก็ไม่ขี่
ป้าผมขอรอดท้องหน่อย
สวัสดีครับ รอดยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้างเสร็จก่อนไหม ล้างเสร็จก่อน ครับครับ ลูกมันติดลูกเลยลูกกลัวหมาไม่กล้าลง
เราก็จะพาพี่ปองไปอาบน้ำแต่พี่เอกซีเดี๋ยวไปถึงแล้วนะครับ
มันมันติดมันกลัวหมามันไม่กล้าลงเนี่ยเกาะเป็นลิงเลยเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงเลยล้าง
<laughs> อบอุ่นเกาะเป็นลิงเลยนะครับควานเอกว่านะครับดูครับ ไม่ปล่อยมือเลยครับแต่แต่ควานเอกไม่ได้จับนะครับ อุ่นเกาะเองเลยนะ นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ ปลาเจ็บเตรียม เตรียมที่อาบน้ำแล้วตอนนี้ อุ่นลงแล้วอุ่นลงแล้ว อบอุ่น
เอาเปิดน้ำตรงไหนอ่ะ เอาเอา
พระอาทิตย์สวยมากนะครับ
เอา ใช่ต้นรับแขก
อบอุ่นนี่ไม่ <laughs> ไม่ไปไกลเลยครับดู ติดมากนะครับเนี่ย
ล้างช้างให้ป๋าได้ไหมล่ะ ล้างเป็นไหมล่ะ เปล่า
ตอนนี้ก็ไม่มีหมาแล้วอบอุ่นลงแล้วนะครับ
มานี่มากินยารอมาเนี่ยมาเนี่ย
นี่จะปล่อยพี่ป๋องกินหญ้าเราก่อนนะครับหนู
มาเนี่ย
หญ้าตรงนี้ก็สวยครับ ตอนนี้พี่เอกสิทธิ์ก็เข้าคิวอยู่นะครับนี่เข้าคิวอาบน้ำ กลางถนนเลยนะครับ <laughs> ดู สายยางก็ใหญ่นะไม่ไม่ ควานแสบยกไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> ดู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 ครับไม่ไม่ดู สายใหญ่มากนะครับ นี่ เดี๋ยว นี่พี่ป๋องก็ กินหญ้าให้พี่ป๋องไปกินหญ้ารอนะครับ นี่ บรรยากาศยามเย็น ปล่อยพี่ป๋องกินหญ้า นี่ดูครับ เลือกอีกแล้วครับเลือกเลือก เลือกครับ เดี๋ยวดู
เต้น
จะกินไม่กินจะกินไม่กิน จะกินไม่กินจะกินไม่กิน ไม่กินครับไม่กินสักทีเลยนะไม่ไม่ ยาตรงคะน้าไม่กินนะไปดึง
หลุดตรงนู้นแซบ มันหลุดตรงนู้นน่ะ
ไปดึงอะไรดึงหญ้าพื้นแบบ ที่สั้นๆนะครับกิน ไปแล้วไปแล้ว
สายยาง
นี่คิว
ถ่ายรูปกับช้างปลาหน่อยดิถ้าไม่เคยถ่ายรูปกับช้างกับหนูเลย ป้าแต่งตัวเท่เลยนะ
ไปแล้ว
ใช่ไหมใช่
นี่ ให้กินไม่กินครับเดินแล้ว เดินนี่รอมากนะครับ
มุมนี้สวยเอ้า
นี่
ไม่เอารถมาจอดเลย เอา
นี่ครับ นี่
น้ำเปียก
นี่ เอาบุญไป <laughs> อบอุ่นพูดอะไรเนาะ นี่อบอุ่นไปนั่งอยู่กับพ่อนะครับนี่ไปเฝ้าพี่ป๋องกินหญ้านะครับ
มานี่
นี่
จะไปไหนล่ะ
<laughs> ดูหน้าตาอบอุ่นนะครับ นี่พี่ป๋องก็
เอา
นี่
ระวังรถชน
ก็ มานี่บ่อยนะ <laughs> บ่อยจน รู้ครับว่าเวลาไหนเป็นเวลาไหนต้องเอาช้างออกมาตอนไหน
รถรถมาเยอะนะ รถมาเยอะอุ่นอุ่นรถมาเยอะอุ่น มอเตอร์ไซค์มาเยอะ
อบอุ่นซนนะจอมป่วนนะครับ มันเป็นจอมป่วนแทนถุงทองนะครับถ้าอยู่บ้านก็ถุงทองนะครับมานี่อุ่นมาด้วยก็เป็น <laughs> อุ่นนะครับ ป่วนนะครับ ป่วนพ่อนะไม่ใช่อะไรนะครับ เออดูดูดูจับงานพี่ป๋องครับอู้ <laughs> ดูดูทำหน้าตาครับอบอุ่น
ทองกระป๋องอะไรน่ารัก ของน่ารักกว่าถุงทอง
<laughs> อบอุ่นว่าพี่ป๋อง
อันนี้ของป้าถุงทองของหนู
เออพี่ป๋องน่ารักกว่าถุงทองนะครับ
คุณจิ๋วด้วยเหรอ กินยากเลย
ยังมานาทีเก้า
แปดเก้าที
นี่
เกินสิบโลยะ
อืม นี่ดูครับ เรียงลำดับตามขั้นเลยครับ ก็
เฮ้ย
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ไปล้างเลยเปียกแล้ว